เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะทางสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ในวันนี้นะคะอยู่กับดิฉันสายชนธรรมกุลค่ะและทีมงานสวทตรังค่ะวันนี้นะคะในช่วงของคุยกันคุยกันบายใจนะคะคุยสบายได้ประเด็นในวันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะมาพูดคุยกันกับเรื่องที่เกี่ยวกับปากท้องพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันในของในช่วงของคุยกันสบายใจค่ะ
ช่วงคุยสบายได้ประเด็น เน้นเรื่องเด่นประเด็นดัง เวทีคนตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
มากันที่ช่วงของคุยกัน คุยกันได้ประเด็นนะคะในวันนี้นะคะ <laughs> วันนี้แหมหลายช่วงเหลือเกินนะคะเราก็มีแขกรับเชิญค่ะที่มาออกกับเรานะคะซึ่งคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดีๆวันนี้ค่ะนะคะก็คือท่านสุภากิจเกลี้ยงสงนะคะท่านพาณิชย์จังหวัดตรังค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะ ข่าวนี้เจอกันอีกแล้วนะคะวันก่อนท่านพาณิชย์มาคุยกับพี่นางวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาคุยกับหนูนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราต้องมาเน้นย้ำกับกิจกรรมหนึ่งค่ะที่น่าสนใจแล้วก็จะเริ่มในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกแล้วด้วยนะคะกับ
อืม
งานพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยจังหวัดตรังในวันนี้ค่ะให้หัวหน้าได้พูดถึงที่มาที่ไปสักนิดนึงนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยเราเริ่มกันมายังไงแล้วก็ถึงในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางทีมงาน สวท ด้วยนะคะที่
ค่ะ
อ่า วันนี้ได้เชิญมาให้ได้มาประชาสัมพันธ์ อ่า ภารกิจของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะ โดยเฉพาะโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทย
ค่ะ
จังหวัดตรังนะคะ ซึ่งกำลังจะเริ่มในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะ
ค่ะ
ก็โครงการนี้นะคะ ก็สืบเนื่องมาจาก อ่า สถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะที่เราเจอกับวิกฤตในเรื่องของ
ค่ะ
อ่า โรคระบาดโควิดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้มีผลกระทบกับ อ่า ภาคธุรกิจ แล้วก็ทุกๆส่วนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ก็ได้คลี่คลายไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าผลพวงตรงนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลต่อ อ่า รายได้นะคะ รายได้แล้วก็ค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยโควิดแล้วเนี่ยเราก็ยังเจอกับภาวะของสถานการณ์โลกนะคะ เรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นก็เป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบหลายๆตัวนะคะ ก็ทำให้ อ่า มีผลต่อราคาสินค้าปรับสูงขึ้นนะคะ ทั้งในเรื่องของพลังงาน
ค่ะ
พอพลังงานราคาสูงมันก็ส่งผลต่อวัตถุดิบ
ค่ะ
อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ย เรื่องของอาหารสัตว์นะคะ
อืม ค่ะ
ก็ทำให้ต้นทุนเหล่านี้ค่ะ ไปอยู่ในสินค้าหลายๆตัว ก็ทำให้
ค่ะ
อ่า จากตรงนั้นมาเนี่ยทำให้ราคาปรับ อ่า สูงขึ้น
ค่ะ
ก็แน่นอนล่ะ ก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันในเรื่องของค่าครองชีพ ซึ่งตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
รัฐบาลนะคะ ก็ได้ อ่า เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
ก็เลย อ่า จัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเรียกว่าโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทย ซึ่งจัด อ่า ทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ
ก็มีวัตถุประสงค์อยู่ อยู่ สองสาม ประการก็คือ หนึ่ง
ค่ะ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
อ่า สอง ก็คือเพื่อที่จะให้ อ่า ประชาชนที่ในฐานะที่เป็นผู้ผลิตอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการ
ค่ะ
ได้มีช่องทางในการจำหน่ายสินค้า เอ่อ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะ
และขณะเดียวกันเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้ว มีมาตรการผ่อนคลายต่างๆ ก็ เอ่อ กิจกรรมนี้ก็ต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะให้มีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้นนะคะ
อาค่ะ
ทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดมี เอ่อ การหมุนเวียนนะคะ ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักๆนะคะของรัฐบาลที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ เอ่อ ก่อนหน้านี้ถ้าเป็น เอ่อ พาณิชย์ลดราคาล็อตที่ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เอ่อ ล็อตที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือจะเป็นเหมือนของพาณิชย์อย่างเดียวที่เราจัดสินค้าพิเศษในราคาพิเศษใช่ไหมคะ
ค่ะ อาใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยหนูติดตาม อ่า ข้อมูลมาเนี่ยนะคะ เป็นพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะ
ค่ะ
อ่า สินค้าที่ทางสำนักงานพาณิชย์จัดมาอย่างเดียวแล้วเรามีร้านแล้วก็บูธสินค้าชุมชนมาร่วมกว่าร้อยร้านค้าด้วยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ คราวที่แล้วเนี่ยเป็นการจัด อ่า พาณิชย์ลดราคา สอง รอบนะคะ ก่อนหน้านี้
ค่ะ
สอง รอบ ก็คือ
ค่ะ
รอบที่ หนึ่ง ก็คือ หกสิบ วัน
ค่ะ
แล้วก็รอบที่ สอง คือ สามสิบ วัน
ค่ะ
อ่า อันเนี้ยเราจะกระจายไปยัง อ่า
อำเภอ
อำเภอต่างๆตำบลต่างๆ
อืม ค่ะ
นะคะ จัง อ่า วันละ แปด จุด
ค่ะ
วันละ แปด จุด แล้วก็จำหน่ายเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยการประสานงานกับทางอบต.บ้าง
อืม
กำนันผู้ใหญ่บ้านบ้าง เพื่อที่จะ เอ่อ ให้จุดที่เราไปจำหน่ายเนี่ยเข้าถึงประชาชนได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ ขนาดรอบแรกนี้นะคะผลตอบรับถล่มทลายมาก
ค่ะ ค่ะ
มีแต่วันนั้น วันนั้นที่ท่านเปิดตัวงานเป็นครั้งแรกนะคะ หนูจำได้เพราะหนูไปทำข่าว
ค่ะ อา ใช่
มีชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมาแล้วเขาเห็นขบวนที่เราตั้งก่อนที่จะส่งไปแต่ละอำเภอเนี่ย
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
เขาเดินมาถามเลย ตรงไหนนะ ตรง เอ่อ มีในเมืองไหม เดี๋ยวจะไปซื้อ
ค่ะ
คือผลตอบรับดีมากนะคะ
ใช่ค่ะ วันนั้น วันนั้นมีพิธีเปิด Kick off เรียก
ค่ะ Kick off
ว่า Kick off โครงการที่หน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็มีการจัด
ค่ะ ค่ะ
จุดจุดจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนละแวกนั้นได้มาจับจ่ายใช้สอยกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เยอะมากจริงๆค่ะคือประชาชนเนี่ยให้ความสนใจมากนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
คือบางคนอาจจะอยากแบบเออราคาถูกอยากจะได้ของเยอะแต่ว่าเรามีการจำกัดปริมาณการซื้อด้วยต่อคน
อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับรอบนี้นะคะอย่างที่น้องบอกว่าเรามีสินค้าชุมชนนะคะจากทั้งของจังหวัดตรังแล้วก็จังหวัดอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ด้วย
ด้วยค่ะก็ร้อยกว่าบูธนะคะจำนวนร้อยกว่าบูธก็มีทั้งสินค้าที่มาจากโอท็อป
ค่ะ ค่ะ
เอสเอ็ม
ค่ะ
อี นะคะแล้วก็กลุ่มเกษตรกรกลุ่มสตาร์ทอัพนะคะมามามาได้ทั้งหมดนะคะก็จะมีสินค้าประเภทอาหารและเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นข้าวยำสมุนไพรผัดไทยขนมบ้าบิ่นโรตีพวกเครื่องดื่มประเภทต่างๆนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือเป็นอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็หมวดที่สองก็คือเป็นสินค้าพวกเกษตรสมุนไพรเกษตรแปรรูปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่างเช่นถ้าเป็นของจังหวัดตรังก็มีข้าวสารข้าวเบายอดม่วง
ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่าแล้วก็มีส้มโอทับทิมสยามซึ่งเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ค่ะ
มีของเอ่อข้าวพองเค็มโบราณกงลุงกงลุงนะคะอันนี้ของห้วยยอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีอาหารทะเลแปรรูป
ค่ะ
นะคะมีกลุ่มชุมชนเนี่ยหลากหลายนะคะอันนี้เป็นทะเลแปรรูปก็อาจจะเป็นปลาเค็มอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีประเภทเครื่องแต่งกาย
ค่ะ
แล้วก็เครื่องประดับตกแต่งเนี่ยค่ะมีผ้าพาเต๊ะผ้าสำเร็จรูปรองเท้ากระเป๋ากระจูดนะคะ
ค่ะ
ก็มีจากจังหวัดใกล้เคียงอย่างพัทลุง
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องประดับเงินจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้มาร่วมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีประเภทเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องมือการเกษตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็มีอ๋ออีกตัวคือมีดพระนาป้ออันนี้เป็นสินค้าดังของจังหวัดตรังที่เราต้องเอาออกมาโชว์ออกมาจำหน่ายกันนะคะแล้วก็มีพวกต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์พืชผักนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ยังมีพวกเครื่องนอนเครื่องใช้
อืมค่ะ
นะคะอย่างเช่นพวกผ้าห่มชุดนอนเฟอร์นิเจอร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคของประจำวันจากผู้ค้าส่งค้าปลีกในจังหวัดมาลดราคากันด้วยนะคะอย่างเช่นสิริบันช้อปปิ้งเซ็นเตอร์
ค่ะ ค่ะ
นะคะบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์
ค่ะ
สกต
ค่ะ
ตรังนะคะแล้วก็ร้านฮีโร่ซูเปอร์สโตร์แล้วก็โลตัสนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็พร้อมใจที่จะมาลดราคาให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของการจัดงานด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ on tour นี้นะคะตกปกติดูมีแต่คอนเสิร์ตนะคะ
ค่ะ
on tour แต่นี่เป็น
<laughs>
on tour สินค้ามหกรรมสินค้าคือยิ่งใหญ่มากรอบนี้ค่ะทีนี้ก็มีกำหนดนี้นะคะจัดขึ้นเนี่ยไปจนถึงวันที่
On tour ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อ สิบเก้า มีนาคือแบ่งเป็น สี่ ครั้งด้วยกัน
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
สี่ จัดทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ
ค่ะ
ครั้งที่ หนึ่ง ก็คือที่จะเริ่มต้นพรุ่งนี้เนี่ยค่ะค่ะยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่
ค่ะ พรุ่งนี้แล้วค่ะ ค่ะ
นะคะ ที่ อ่า ศาลากลางหลังเก่า
อ่า แสดงว่าใครผ่านศาลากลางหลังเก่าจะเห็นแล้วมีการตั้งเต็นท์ตั้งโต๊ะ
ใช่ ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่างานเราใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
อ่า อัน แล้วก็ครั้งที่สอง
ค่ะ
ครั้งที่สองก็จะอยู่ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม มีนาคม
ค่ะ
อ่า ครั้งที่สองนี่จะเป็น อ่า สนามหน้าอำเภอย่านตาขาว
ค่ะ
อำเภอย่านตาขาว ก็ต้องกระจายออกไปต่างอำเภอด้วยนะคะ
ค่ะโอ้ ใหญ่โตนะคะ งานนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม ระหว่างวันที่
ค่ะ
สิบ ถึง สิบสอง มีนาคมค่ะที่วัดเขาพระวิเศษ
ค่ะ
อำเภอวังวิเศษค่ะ
ค่ะก็กระจายกันออกไป
ค่ะ
ส่วนครั้งสุดท้ายค่ะ
ครั้งสุดท้ายนะคะ วันที่ สิบเจ็ด
ค่ะ
ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะ
ค่ะ
อ่า ตรงบริเวณลานเฉลิมพระเกียรติ ท่าแพขนานยนต์อำเภอกันตังค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ไปร่วมกันได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะลารายการเนาะ เดี๋ยวเราจะย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าเป็นที่ไหนอย่างไรบ้าง
ค่ะ
เผื่อว่าให้ เผื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนอาจจะฟังไม่ทันนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ถ้าใครเล่นโซเชียลก็ไปติดตามข้อมูลรายละเอียดได้กับงานนี้ที่เพจของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว เรามีรายการสินค้าที่ลดราคาพิเศษมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อ่าทั้งหมด อ่า เจ็ด รายการนะคะ
ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ อ่า การจัดงานรอบนี้ที่ อ่า ลดลงไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ ก็มี
ค่ะ
อ่า หมูเนื้อแดงนะคะ
ค่ะ
หมูเนื้อแดงเราจะจำหน่ายในราคา หนึ่งร้อยสิบ บาท ซึ่งตอนนี้ราคา อ่า ในท้องตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
นะคะ ก็อันนี้ก็ถือว่าลดไปประมาณ เอ่อ สามสิบแปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ
นะคะ
้เยอะ
เยอะมาก
เยอะเยอะมากค่ะ
เยอะมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ รายการที่สองนะคะเป็นน่องไก่
ค่ะ น่องไก่
ติดสะโพกค่ะ
ค่ะ
เอ่อ เราจำหน่ายในราคา ห้าสิบห้า บาทนะคะ
ค่ะ
ราคาท้องตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในที่
รายการที่สามนะคะรายการที่สาม
ค่ะ
อ่า ไข่ไก่
ค่ะ
เป็นเบอร์สองถึงเบอร์สาม บางวันก็อาจจะเป็นเบอร์สอง บางวันก็อาจจะเป็นเบอร์สาม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้หามาได้เบอร์ไหนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะขายในราคาเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือแผงละ เจ็ดสิบห้า
ค่ะ
บาท
โอ
อันนี้แผงละ
้
สามสิบ ฟองนะคะ
ค่ะ
ราคา เจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งตอนนี้ราคาในท้องตลาดเบอร์สองก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทต่อแผง
โอ้โฮ อันนี้ลดมาก
ลดมากๆเลยค่ะลดมากค่ะค่ะ
มาก ลดมากค่ะ
ยังมีที่ลดมากกว่านั้นอีกนะคะ
ค่ะ
น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายเราจำหน่ายในราคา
ค่ะ
สิบห้า บาท
ถุงละ
ถุงละ สิบห้า บาทกิโลนะคะกิโลละ
ค่ะ อ๋อ กิโล
สิบห้า บาทค่ะ ก็ถุงหนึ่ง ราคาท้องตลาดตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า บาท
ใช่เคย
ค่ะ
เคย เคยซื้อมาเมื่อก่อนนะคะ
<chuckles>
ช่วย เอ่อ ทำแม่ทำข้าว
อา
เอ่อ ข้าวแกงขาย แล้วก็เราก็ต้องไปซื้อน้ำตาลมา
อ๋อ ค่ะ
ก็ขนกันเยอะมากเหมือนกันใน
<chuckles>
ในตามห้างต่างๆที่เขามีประกาศลด
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าก็จำกัดจำนวนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ บาง บางช่วงเนี่ย
อืม
ห้างสรรพสินค้าต่าง ๆ เขาก็มีช่วงโพรโมชัน
ค่ะ ค่ะ
สินค้าบางชนิดบางประเภท คือถ้าเกิดว่าคนที่เป็น เอ่อ ลูกค้าหรือว่าเป็นผู้บริโภคประจำเนี่ย
ค่ะ
ก็จะติดตามในช่วงที่ห้าง
ค่ะ
อ่า มีโพรโมชัน
มีเหมือนมีช่วงแบบกองทัพมด เลยทีเดียวนะคะ
<laughs> ใช่
คือแบบวนกันหลายรอบมาก
ใช่
แต่ว่าคือมันจำเป็นจริงๆ
ใช่
เพราะมันราคานี้มันลดลงมาถูกมาก
ลดลงมาก ๆใช่ค่ะ
ค่ะแต่วันนี้ โอ้โห ของพาณิชย์นี่ถูกกว่า
ใช่ค่ะ
จาก ยี่สิบ กว่า ยี่สิบห้า บาท เหลือ สิบห้า บาทนี้ลด
เหลือ สิบห้าบาทค่ะ
เยอะ อืม ต้อง
เอ่อ
ค่ะมี
แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลต์ที่สำคัญน้ำมันพืชค่ะอ่าน้ำมันพืชปาล์ม
ค่ะ อาค่ะ
อันนี้ถือว่าลดมาก ๆเหลือ
ค่ะ
สามสิบ บาท
โอ้โฮค่ะ
ขวดลิตรนะคะขวดลิตร
ค่ะ
ซึ่งปกตินี่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก
ค่ะ
ถึงห้าสิบ บาท คือถ้าเป็นต่างอำเภอไกล ๆ ก็อาจจะ ห้าสิบ บาท
ค่ะ
แต่ถ้าในเมือง
ในเมืองอยู่ที่สี่สิบ
ก็อาจจะ
กว่าบาท
ใช่ อาจจะ สี่สิบ กว่าบาทเนี้ยค่ะ
แต่เราขาย สามสิบ บาท
สามสิบ บาท อันนี้ถูกมาก
ในงานนี้
ๆ นะคะ
หนูว่าถล่มทลายแน่ เพราะว่าเริ่มจำหน่ายตั้งแต่
<chuckles>
สิบ โมงจนถึง สอง ทุ่ม
ใช่ใช่ค่ะ
กลัวจะไม่ถึง สอง ทุ่ม <chuckles> ของหมด
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกว่ามันมีปริมาณเท่าไร อ่า แล้วก็อ่า
อ๋อ ค่ะ
นะคะ ก็ต้อง อาจจะต้องจำกัดปริมาณการซื้อละละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะกำหนดเป็นรอบ
ต่อวัน
ๆ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอืม
อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นข้าวหอมมะลิ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
เอ่อ ราคาในท้องตลาดก็คือ ร้อยแปดสิบห้า บาท
ค่ะ
แต่งาน
งานนี้
ลดราคา on tour นี่ขายราคา ร้อยสิบ บาทนะ
โอ้ ถูกมาก
ค่ะ ถุงละ ร้อยสิบ บาท ซึ่ง
ห้า กิโลใช่ไหมคะ
ห้า กิโลค่ะ ห้ากิโล
ค่ะ
ซึ่งคนตรังจะนิยมบริโภคข้าวหอมมะลิ หรือว่าข้าว
ค่ะ
ข้าวนุ่มอะนะคะอ่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น
อืม
ไฮไลท์ที่น่าสนใจเหมือนกัน ซึ่งทุกบ้านก็ต้องทานข้าวอยู่แล้วถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ และยิ่งมาลดราคานี้ด้วยนะคะ แต่ว่าก็คือเราจะแบ่งเป็นรอบๆใน
ค่ะ ใช
ใน ใน่วันหนึ่งอาจจะมี สองสามสี่
ใช่
รอบ แต่เวลาไหนเดี๋ยวก็ต้องติดตามกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือข้าวหอมท่อน
อื
อ่า
ม ค่ะ
ข้าวหอมท่อนนะคะ อันนี้ก็ขายในราคาถุงละ เจ็ดสิบ บาท
ค่ะถูก
ค่ะห้ากิโลเหมือนกัน ซึ่งในท้องตลาดก็จะขายอยู่ประมาณ ร้อยห้า บาทนะคะ
ค่ะ
ก็จะมี
อันนี้
เจ็ด รายการ
เจ็ดรายการเด่น
ที่ที่ราคาลดพิเศษมาก ๆ นะคะ
ๆ ค่ะ แหมเจอไป เจ็ด ตัวนี้ก็เยอะแล้วนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ยิ่งไปเจอกับ เอ่อ ผู้ประกอบการสินค้าชุมชนสินค้า โอท็อป ออกบูธอีกกว่าร้อยกว่าร้านค้า
ใช่
สินค้าจากต่างจังหวัดที่เข้ามาขายกับเราอีกค่อนข้างจะคึกคักนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จึงนี้จะมีที่จอดรถไหมเนี่ย
<chuckles> นั่นแหละสิคะ
ยังคิด
ก็ก็เป็นห่วง
โอ้ยขนาดแบบ พรุ่งนี้ศาลากลางหลังเก่าด้วย น่าจะคึกคักมาก
ค ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่า แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่า เรามีปริมาณที่อาจจะจำกัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่า เอ่อ ในส่วนนี้เนี่ยใช้งบประมาณ
ค่ะ
ของนะคะ ใช้งบประมาณในการชดเชย ซึ่งทำให้ราคาต่ำกว่า
อืม ค่ะ
กว่าท้องตลาดนะ
ท้องตลาด
คือส่วนหนึ่งเราก็ไป หาราคาสินค้าที่เป็นราคาขายส่ง ซึ่งก็ได้ใน
ค่ะ
ได้มาในราคาต่ำกว่าท้องตลาดทั่วไปอยู่แล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือรัฐไป
ค่ะ อุดหนุนช่วยเหลือ
ไปอุดหนุน ก็จะทำให้ราคาสินค้าในส่วนเจ็ดรายการนี้คือต่ำกว่าท้องตลาดโดยทั่วไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าปริมาณแต่ละ แต่ละครั้งนะคะในการจัดงานจำนวนสี่ครั้ง
ค่ะ
ครั้งละสามวัน ซึ่งแต่ละครั้งเราก็จำกัดจำนวนปริมาณ
ค่ะ อืม
อย่างหมูเนื้อแดงเนี่ยก็คือสามร้อยสี่สิบห้ากิโลต่อ ต่อครั้งนะคะ
ต่อครั้งค่ะ
ค่ะ ไก่ น่องไก่ติดสะโพกก็สามร้อยหกสิบกิโลกรัมต่อครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนไข่ไก่นี่ก็ เกือบ สองพัน สาม สามพัน แผงอะค่ะเกือบ
ค่ะ
สามพัน
ค่ะ
แผงนะคะ ต่อครั้ง น้ำตาลทรายก็ ห้าตัน ห้า ห้าจุดสี่ ตันนะคะ
ค่ะ
ต่อครั้ง
ค่ะ
น้ำมันพืชปาล์ม ก็ ห้าจุดสี่ ห้าพันสี่ร้อย ขวด
ค่ะ
นะคะ ห้าพันสี่ร้อย ขวด ส่วนข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ เก้าร้อยเก้าสิบ ถุง
โอ้ค่ะเยอะค่ะ
ก็เยอะอยู่นะคะ ค่ะข้าว
ในสามวันนี้ค่ะ
ค่ะข้าวหอมท่อนนี้ สามร้อย ถุงนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็
ค่ะ
การจำหน่ายก็อย่างที่เรียนไปอะค่ะ ว่าจะกำหนดเป็น
รอบรอบ
เป็นรอบ เป็นรอบๆนะคะก็อาจจะไปติดตามที่หน้างานนะคะ
ค่ะ
ว่ามีรอบเวลาไหนบ้าง
ค่ะ
ก็จะมีป้ายติดไว้ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าปริมาณเท่าไหร่
เหมือนนาทีทอง
รอบเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
อย่างนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะของงานพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยจังหวัดตรัง
นะ ค่ะ
ซึ่งจะเริ่มในวันพรุ่งนี้วันแรกค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ
มีอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ที่ท่านพาณิชย์นะคะ ท่านนำมาที่จะมาประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนเกษตรกรค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการมาขอใช้ตราสัญลักษณ์สินค้า
ค่ะ
จี ไอพริกไทยตรังกันค่ะ
อาค่ะ ค่ะ
ให้หัวหน้าได้อธิบายพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่กำลังปลูกพริกไทยแล้วก็ต้องมาใช้ตรานี้กันค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือจังหวัดตรังอะนะคะ เราก็มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานในเรื่องของพริกไทยตรัง
ค่ะ
พันธุ์พื้นเมืองที่เราเรียกว่าพันธุ์ปะเหลียนนะคะซึ่งเคยเป็น
ค่ะ
เอ่อ พืชที่โด่งดังมากในตั้งแต่ก่อนรัช อ่า รัชสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
แล้วนะคะ ที่เราเคย เอ่อ ส่งเสริมแล้วก็เป็นสินค้าส่งออกไปทางปีนัง
ค่ะ
แล้วก็ไปดังถึงยุโรปนะคะ
ค่ะ
คนในยุคนั้นนี่จะ จะรู้ รู้ รู้จักพริกไทยตรังเป็นอย่างดีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเอง
ค่ะ
ท่านก็ให้ความสำคัญในการที่จะ
ค่ะ
เอ่อ รักษาต่อยอดพืชอัตลักษณ์พื้นถิ่นของเรานะคะให้เป็นพืชที่สามารถจะ
ค่ะ
เอ่อ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจังหวัดตรังเราก็จะมีพืชหลักก็คือ เอ่อ ยางพารากับปาล์มนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เราก็ทราบอยู่ว่าเรื่องของราคาก็มีความ ผันผวนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบางทีเราก็ต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องของตลาดโลกด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะประเทศเราที่ปลูกนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าจังหวัดตรังเองเราก็มีพืชอัตลักษณ์พื้นถิ่นอย่างพืชอย่างพริกไทยตรังเนี่ยเป็นพืชที่มีคุณมีคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
มีคุณประโยชน์มากมายนะคะ แล้วก็เป็นพืชที่เคยมีชื่อเสียงมาก่อนเนี่ยก็น่าจะส่งเสริมให้ ยกระดับขึ้นมาให้เป็นพืชที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เกษตรกรได้มีรายได้ตรงนี้นะคะ ก็ได้มีการส่งเสริมจนกระทั่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือว่าสินค้า จี ไอ อะนะคะ
ค่ะ
ก็ขึ้นทะเบียน จี ไอ ไว้เมื่อ เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
นะคะอันนั้นก็คือเราประกาศกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ภายหลังจากได้ขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้แล้วเนี่ยค่ะ เราจะต้องดำเนินการขั้นต่อไปก็คือให้ เกษตรกร หรือว่าผู้ประกอบการที่ที่ผลิตและที่จำหน่ายสินค้า
ค่ะ
พริกไทยตรังเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ได้มาขอใช้ตรา จี ไอ นะคะ
ค่ะ
ทีนี้กระบวนการขอใช้ตรา จี ไอ เนี่ย ผู้ผู้ผลิตหรือว่า เกษตรกรเนี่ยค่ะก็ต้อง ทำตามขั้นตอน
ค่ะ
นะคะขั้นตอนการปฏิบัติ ตามที่เราประกาศไว้นะคะว่าถ้าเป็นพริกไทยตรังพันธุ์ปะเหลียนเนี่ยต้องมีกระบวนการผลิตอย่างไรต้องใช้พันธุ์อะไรต้องแปรรูปแบบไหนตรงนี้เพื่อการควบคุมคุณภาพนะคะเพื่อให้ผู้บริโภคเวลาซื้อพริกไทยตรังไปแล้วเนี่ยมีความมั่นใจได้ว่า
อืม อืม ค่ะ เหมือนกันหมด มันมาตรฐานเดียวกันหมด
ใช่ค่ะเป็นพริกไทยตรังที่มีคุณภาพนะคะเชื่อถือได้นะคะแล้วก็เป็นพริกไทยตรังพันธุ์ปะเหลียนแท้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้อง มีการดำเนินการให้กลุ่มตรงนี้ค่ะมาขอใช้ตรา จี ไอ ซึ่งทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังได้ร่วมกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเรากำหนดวันที่จะประชุมชี้แจง ในการดำเนินการเรื่องนี้ค่ะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงแรมธรรมรินทนานะคะ ก็ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเป็นต้นไปก็จะ มีเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาลงมาด้วยนะคะก็จะมา ให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานะคะแล้วก็จะมีชี้แจงนะคะก็จะมีชี้แจงวิธีการขั้นตอนในการจัดทำระบบควบคุมคุณภาพมาตรฐานสินค้าสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็ หลังจากที่เราขึ้น ทะเบียนหมายถึงว่าหลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจชี้แจงให้ เกษตรกรได้เข้าใจในวันนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมี ทีมของคณะกรรมการของจังหวัดเนี่ยค่ะซึ่งเราได้แต่งตั้งไว้แล้วเนี่ยซึ่งคณะกรรมการชุดนี้จะมีหน้าที่ไปตรวจสอบ ลงไปทุกแปลงนะคะลงไปทุกแปลงที่เกษตรกรได้สมัครนะคะคือเราจะเปิดรับสมัครในวันนั้นเลยในวันที่ประชุมชี้แจงนะคะแล้วก็สมัครเกษตรกรที่อยากจะขอใช้ตราก็สมัครกันในวันนั้นได้เลยนะคะแล้วพอสมัครเสร็จแล้วเนี่ยทางคณะกรรมการระดับจังหวัดก็จะลงไปตรวจสอบว่า เกษตรกรได้ทำตามได้ดำเนินการตามระบบการควบคุมคุณภาพ ที่เป็นที่ให้เป็นไปตามคุณภาพของสินค้า จี ไอ หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ เอ่อสำหรับ
ค่ะ
เอ่อ เกษตรกรนะคะ ที่ปลูกพริกไทยตรังตอนนี้ค่ะ ตอนนี้มีจำนวนเท่าไหร่แล้วคะท่านคะ
ค่ะ จำนวนก็ประมาณร้อยกว่าครัวเรือนนะคะ
ค่ะ
ร้อยกว่าครัวเรือนแล้วก็ในในจำนวนนี้เนี่ยก็จะมีการรวมกลุ่มกันนะคะเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้างเป็นแปลงใหญ่บ้างก็ประมาณประมาณหกกลุ่ม
หกกลุ่มค่ะ
นะคะประมาณหกกลุ่ม
ทีนี้วันที่จะมีการอบรมนี้นะคะ คือเราก็เชิญกลุ่มที่เราทราบประมาณร้อยกว่าท่านเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
คือมาอบรมกับเรา ตอนนี้มีแจ้งความประสงค์มาแล้วประมาณสักเท่าไหร่คะ
ใช่ เอ่อตอนนี้เนี่ยกำลังเริ่มประชาสัมพันธ์นะคะแต่ว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า เกษตรกร ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็แจ้งมาทางพาณิชย์จังหวัดอยู่ตลอดว่าเขาเนี่ยอยากจะขอใช้ตราอยากจะได้ตรา
อ๋อ
จี ไอ มาใช้เพื่อมาติด
ค่ะ
บนกล่องบนผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ
ค่ะ อื ม
ก็คอยสอบถามอยู่ว่าเมื่อไหร่ทางพาณิชย์จะดำเนินการเรื่องนี้สักทีนะคะ
จัด อืม ค่ะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเนื่องจากว่าที่ผ่านมานี่ก็ต้องทำในเรื่องของ ระบบคู่มือนะคะระบบแนวทางของการลงไปตรวจอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องก็ต้องทำตัวนี้อยู่ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้อง ประสานทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาให้ลงมาช่วยดูในเรื่องตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะให้การดำเนินการตรงนี้ค่ะมี
อืม
มีคุณภาพแล้วก็มีความรอบคอบที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เท่าที่ทราบนี่คือ ห้าหก กลุ่มนี้ พร้อมที่จะเข้าร่วม
ค่ะ
ในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเพียง
อืม คือจริงๆก็จะจัดการอบรมนี่คือมาจากความต้องการของเกษตรกรเองค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ก็ง่ายเลย แต่ว่าแค่เรามาตกลงให้วันลงตัวหน่วยงานรัฐกับเกษตรกรลงตัวปุ๊บเราก็จะมานัดกลุ่มกันเพื่อที่จะประชุมกันว่าหลักเกณฑ์มันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่
ต้องทำตามขั้นตอนอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บางท่านที่อาจจะยังไม่ทราบข่าวนะคะก็อยากจะประชาสัมพันธ์
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ให้ท่านได้รับทราบแล้วก็มามาร่วมประชุมร่วมกันคือท่านมาฟังก่อนว่าเออ
ค่ะ
วิธีการ อ่า ขั้นตอนมันเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ท่านก็จะได้ตัดสินใจว่า เออ เราควรจะขอใช้ตราไหม คือใน ใน ในส่วนของพาณิชย์เองเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านได้ใช้ตรานะคะ เนื่องจากว่าถ้าได้ใช้ อ่า ได้ ได้ตรา จี ไอ ไปแล้วตรงนี้ค่ะ ทางพาณิชย์เองก็จะมีการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ อ่า ต่อไปนะคะ ทั้ง ทั้งเรื่องของการประชาสัมพันธ์ เรื่องของการตลาดนะคะ
ค่ะ ก็จะได้เข้าไปดูแลอย่างเต็มที่อีกหนึ่งอย่างด้วยนะคะพอไปติดตามดูแลส่งเสริมในเรื่องของ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่า ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการตลาดต่อไปอีก
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ซึ่ง ซึ่งช่วงที่ผ่านมาในห้วงอย่างน้อยก็ ก็หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เอ่อ พริกไทยตรังพันธุ์ผเหลียนของเราเนี่ยก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนทั้งเรื่องของการผลิตการแปรรูปไปจนกระทั่งการตลาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กันอย่างค่อนข้างจะเรียกว่าคึกคักทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะมีหน่วยงานทั้ง
ค่ะ
เอ่อ พาณิชย์เกษตรนะคะแล้วก็ภาควิชาการอย่าง
ค่ะ
เอ่อ มหาวิทยาลัยนะคะ อย่างมทรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไป เอ่อ
ช่วยดูส่งเสริม
อ่าช่วยดูใช่ค่ะ
วันก่อนที่ทางสว ท่านสวลงพื้นที่จังหวัดตรัง
อ๋อใช่
หนูตามลงพื้นที่หนูไปดูแพ็กเกจดีมาก
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อินเตอร์มาก
ใช่ๆก็วันนั้นเนี่ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
วันนั้นทางพาณิชย์ก็พาไปออกงานที่ ที่มอ นะคะ ที่มอ
ค่ะ
อ่า แล้วก็มีผู้ใหญ่หลายคนของจังหวัดตรัง
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบรุ่นอายุเยอะๆนะคะ
ค่ะ
เขาไปเห็นสินค้าของเราเนี่ย พริกไทยวางโชว์อยู่
ค่ะ
เขาบอก อุ๊ย พริกไทยตรังมัน มัน
ดูแกรนด์มาก <chuckles>
มันใช่ มันดูไกล มันมาขนาดนี้แล้วเหรอ มัน
ใช่ค่ะ
คือจากที่แต่ก่อนเขาเคยเห็นแบบใส่ถุง
เป็นถุง
อ่าใส่ถุง
ค่ะ
หรือว่าแพ็กเกจธรรมดาๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ว่า โอ้ เดี๋ยวนี้แบบมีแพ็กเกจหลากหลายมาก
ใช
แล้วก็มีเป็น
่
เขาเรียกอะไร เป็นหัวบดที่แบบพร้อมสำหรับการ
ค่ะ พร้อมสำหรับการแบบกินสเต็กใช้งานโอ้โฮหนูเห็นวันนั้นแบบ
ใช้งานใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮ แพ็กเกจแบบหรูหราหรูหรามาก
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็
เตรียมส่งนอกได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ พร้อม คือตอนนี้เรามี
ค่ะ
เรามีกลุ่มนะคะ เรามีกลุ่มที่
ค่ะ
เอ่อ ได้ยกระดับ อ่า การผลิตพริกไทย
ค่ะ
นะคะ อ่า กะ ตั้ง ตั้งแต่การปลูก การดูแลการปลูก การแปรรูปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ไปในเรื่อง ตอนนี้ไปใน ไปในเรื่องของอินทรีย์นะคะ
ค่ะอืม
ทำเป็นระบบอินทรีย์นะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง
ค่ะ
อ่า ทั้งทางมทรทาง
ค่ะ
อ่า ท่านเกษตรจังหวัดนะคะที่
ค่ะ
อ่า ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพนะคะเรื่องของมาตรฐานตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้มี เอ่อ กลุ่มที่เขามีศักยภาพนะคะ อ่า ได้เดิน เรียกว่าเดิน อ่า ล่วงหน้าไปในเรื่องคุณภาพ ก็จะทำให้การ อ่า สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคได้ ได้มากนะคะ เราก็ ก็จะมี มีทีมอาจารย์ที่ลงไปดูในเรื่องของคุณภาพตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะก็ทำให้พริกไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
นะเรียกว่าเป็นสินค้าที่ ที่ว้าวได้ดีทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็อยากนำเรียนว่าเรามีพริกไทยดำ
ค่ะ
แบบเม็ดนะคะ พริกไทยขาวแบบเม็ด
ค่ะ
พริกไทยดำแบบป่น พริกไทยขาวแบบป่น แล้วก็พริก
ค่ะ
พริกไทยสดนะคะ
ค่ะ
ที่ ที่เราออกจำหน่ายอยู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดตรังตอนนี้คือพริกไทยแดงนะคะ ซึ่งปกติเนี่ย ไม่ค่อยมีพริกไทยแดงทำทำขายนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็มีกลุ่มที่ได้ทำพริกไทยแดงออกมาวางขายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากอยากให้ผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นในจังหวัด หรือว่าต่างจังหวัดนะคะได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ลองติดตามดูนะคะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะพริกไทยแดงมันเป็นอย่างไรนะคะพริกไทย
ค่ะ ค่ะ
ดำพริกไทยขาวของจังหวัดตรังเป็นอย่างไร อยากให้ติดตามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ด้วยเวลาจำกัดนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ท่านพาณิชย์จังหวัดตรังนะคะ ท่านสุภากิจเกี้ยงสมที่มาร่วมรายการในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
กลับมาติดตามกับรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันและก็ท่านพาณิชย์จังหวัดตรัง และก็ทีมงานสวทตรังลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ